สวัสดีครับวันนี้อยู่ครับ Royal Casino ส่วนของใครที่ยังไม่เคยใส่โค้ดก็เข้ามาในส่วนของกิจกรรมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยโค้ด PMC1254878 นะครับตัวนี้ก็จะได้รับ 100,000 ชิปแล้วก็เป็นตัวแทนระดับ 1 ต่อจากผมนะครับถ้าใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็มากรอกอย่าลืมกรอกตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะมีให้ใส่พวก ผูกเบอร์นะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลอะไรของเราแล้วก็ใส่ไปนะครับ ก็จะได้รับชิป 10,000 ชิปนะวันนี้ก็จะมานำเทคนิคการยิงปลา 4 คนนะครับตอนนี้ผมมีชิปอยู่แค่ 100,000 ชิปนะครับก็จะเล่นห้องระดับกลางนะแต่ห้องที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นห้องระดับ 1 ล้านนะครับก็คือระดับสูงนะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ส่วนใครที่จะเล่นห้อง4 ล้านก็ได้นะมันมีปลามังกรนะครับมันมีคูณนะแต่ผมว่าเล่นห้อง 1 ล้านนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว เอาล่ะวันนี้ผมจะมาเล่นห้อง 60,000 แล้วกันนะครับห้องระดับกลาง โอเคครับเข้าไปเลย ในส่วนของการเล่นเกมยิงปลา4 คนเนี่ยผมเคยสะสมแจ็คพอตตัวนี้นะครับเราก็กดเปิดนะกดเปิดปุ่มแจ็คพอตนะครับ มันจะมีให้แต่ละระดับนะ ผมเคยเปิด รางวัลแจ็คพอต500,000ไอ้5 ล้านนะครับ ตัวนี้ผมเปิดได้รางวัลน่าจะเป็น8 ล้านนะถ้าจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็รางวัลอีกตัวหนึ่งก็มาเปิดรางวัล1 ล้านนะเดี๋ยวผมแปะ ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับที่รางวัลที่ผมเปิดมันจะช่วงท้ายคลิปนะครับ อัดคลิปประมาณ28 นาทีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในส่วนของตัวนี้ โอเคในส่วนของปลาโบนัสเนี่ยมันจะได้เพิ่มแจ็คพอตมา 10% นะครับ เดี๋ยวผมล็อกปลาก่อนอันนี้ผมเล่น bet ละ50พอนะครับตัวที่ผมล็อกก็จะเป็น เดี๋ยวเอาปลาไฟฟ้าออกนางเงือก โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยิงกับเขาก่อนแต่ว่าถ้าเรามีชิปน้อยแนะนำอย่ายิงตัวนี้นะ คือถ้ามันไม่แตกเราก็ชิปเราหมดได้นะครับ เดี๋ยวผมล็อกไปก่อน ถ้ามันไม่แตกเราเปลี่ยนตัวไปเรื่อยนะเนี่ย สะสมชิปไปนะครับ ลิ้นรัวละ ยิงไปครับได้ปลาเนี่ย นี่คะแนนเพิ่ม 10% นะครับ ผมเล่นเบ็ดน้อยๆไปก่อนเพราะว่าชิปมีแค่ 100,000 ชิปนะ ก็จะปั้นไปเรื่อยนะครับ เราไม่ต้องรีบไปยิงหายกับเขานะ รอลัดดีกว่าไม่งั้นชิปเราหมดได้นะครับ รอลัดกับเขานิดนึง ถ้าแตกก็คุ้มนะถ้าไม่แตกก็คือชิปหมดนะ ผมว่าทางที่ดีอย่าไปยิงกับเขาเยอะนะครับ ถ้าชิปเราไม่เยอะไม่งั้นชิปหมดนะดูจากชิปผมได้นะครับเดี๋ยวมันก็หมด เนี่ย เรายิงพร้อมเขาเนี่ยเราก็ยิงไม่ใช่ว่ามันจะแตกนะ ยิงไปยิงมาชิปเริ่มลดลงไปเรื่อยละ นี่ขนาดผมเล่นเบ็ดละ50นะครับ เอาแต่ว่าปืนใหม่นี้สวยมากเลย ไม่น่าแตกละ ไหไม่แตกนะครับแล้วก็ ยิงตัวใหม่ไป ผมว่าเอาไหออกดีกว่า คือไม่งั้นชิปเราหมดนะครับรอให้ชิปเรามีเยอะก่อนนะ เนี่ยชิปผมจะหมดละ นี่ช่วงนี้ทำไมแตกยากจังนะเนี่ย โอเค ได้คะแนนเพิ่มแจ็คพอตนะครับ675นะมันได้แค่ 10% นะครับ ถ้ายิงแตกยากเราก็สามารถกดหยุดได้นะ ไม่ต้องฝืนยิงต่อไปนะครับไม่งั้นชิปเราหมด โอเค กองสมบัติมาละ นี่ครับผมก็ยิงเน้นปลาโบนัสนะครับ แต่ว่าจริงๆถ้าเรามีชิปเราต้องมีประมาณสัก 4-5 แสนชิปนะครับถึงมาเล่นนะไม่งั้นบางทีเราเล่นแป๊บเดียวหมดนะครับ ก็คือต้องเล่นเบ็ดน้อยๆเหมือนผมแล้วเราค่อยขยับไปเรื่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ลองดูได้นะแต่ว่าผมว่าไม่ควรตั้ง auto นะ ตั้ง auto ในชิปคุณหมดแน่นอนนะ เราเล็งเอาดีกว่า เนี่ยขนาดนี้ผมก็แทบจะหมดละ โอเค ยิงไป ยิงกระจายไปนะครับ ส่วนเขายิงได้รางวัลก็ให้เขาไปก่อนนะเราไม่ต้องไปรีบแย่งกับเขานะ เล่นไปเรื่อย missile โอเคได้ missile มา ตอนนี้ชิปผมลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะ โอเคยิงปลาปักกระเป้าไปแต่ว่ามันไม่ได้รางวัลแจ็คพอตนะปลาปักเป้าเนี่ย เดี๋ยวยิงตัวที่มันได้รางวัลแจ็คพอตดีกว่า โอเค หมดตัวอื่นเราก็ยิงกระจายไปนะครับ ยิงไป ถ้ามันไม่แตกเราก็เปลี่ยนตัวยิงนะครับ นี่นางเงือกก็เดี๋ยวมากี่เท่าเนี่ยผมก็ลืมละ นางเงือก100 ถึง 150 เท่านะครับ ยิงไป เน้นปลาโบนัสไว้ก่อนนะ โอเค มาขึ้น300เท่าเราค่อยรอยิงกับเขานะครับรอรัด ถ้าขึ้นโอแตกละไม่ทันว่าจะรอรัด ยิงไปเรื่อย คะแนนแจ็คพอตก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ กว่าผมจะสะสมถึง5ล้านนะครับ คะแนนแจ็คพอตนี้เล่นประมาณ10ชั่วโมงนะครับ เล่นเบ็ดละ 1,000 นะ ในห้องมังกรนะห้องละ1ล้านนะครับ ยิงไป ถ้าเป็น ฝูงปลาโบนัสมาก็ยิงกระจายธรรมดานะ เฮ้ยแต่ว่ายิงตัวก่อน โอเค เราไม่ได้เฉย ปลาปักเป้า ยิงรัวไปหยุดออโต้ก่อน คะแนนชิงรางวัลนำโชคเหรอ โอเคชิงไปเผื่อได้นะ แต่ไม่รู้มันได้อะไร มีโอกาสได้อะไรเนี่ย ชิ้นส่วนนะ โอเค ชิปผมก็อยู่ประมาณนี้นะเราเล่นไปเรื่อยนะครับ เน้นเก็บ แจ็คพอตไปก่อน เพิ่มเบ็ดที่หลังนะ เริ่มแตกยาก